สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีงานเพื่อนฝากขายนะครับ อ่าเพื่อนฝากขายเป็นงานสะสมของเพื่อนเลยนะครับ คือเขาเป็นช่างนะครับทำเองใช้เอง เก็บเองสะสมเองบ้างอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เป็นงานสะสมงานแฮนด์เมดงานตีมือนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับ เล่มแรกนี่เป็นนี่มีดปาลังนะครับ มีดปาลัง เดี๋ยวผมขยับกล้องขึ้นมานิดนึงอ่านี่ครับ สวยงามนะครับ เป็นมีดปาลัง ด้ามประกบนะครับ ไม้พยูงนะครับ ฝังหมุดนะครับ เป็นหมุดอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ อ้อ หมุดสแตนเลสนะครับ อยู่ทั้งหมด สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนะครับ หมุดขนาด สี่ มิลนะครับ เดี๋ยวมาดูใบมีดครับ น่าจะไซส์มาตรฐานครับ น่าใช้งาน ใบมีดอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ สันอยู่ที่ ห้า มิลครับผม พอดีมือนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวดูด้ามครับ นี่ดูด้านนี้ครับ ด้านจะมีส่วนหนาส่วนเว้า สวยมากนะครับ ท้ายจะบานๆแล้วก็นี่ครับ สวยนะผมว่าด้ามแบบนี้มันสวยนะครับ เนี่ยจับดูจับกระชับมือนะครับ เล่มนี้ครับราคาไม่แพงครับ เพื่อนฝากขาย ฝากขายในราคา แปดร้อย บาทนะครับผม แปดร้อย บาท นี่ แปดร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แม่สวยจริงๆ น่าใช้ เดี๋ยวจับข้างขวาบ้าง อืม เข้าท่านะ ไม่แพงนะ แปดร้อย บาท ฝากขาย ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ <laughs> ก็ช่วยขายกันไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงมีดออกมีดแคมป์นะครับ ใบยาวหน่อยนะครับ นี่ก็สวยไปอีกแบบ ผมดูแล้วมันก็จะมีตำหนิตรงนี้ครับ คมมันจะ เบี่ยงๆนิดๆครับ แต่มันก็ไม่ได้ใช่ปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะมันงานตีมือนะครับ ตาม ตามฝีมือช่างดีกว่า เออ อะ ตามฝีมือช่าง เราก็ เรา เราจะไม่พูดว่าช่างเก่งหรือไม่เก่งนะครับ เราก็พูดว่าตามฝีมือช่าง ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้ว แม่ใบยาวดีนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้วครับ สันอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า มิล ถ้าผมเดานะ อืม ประมาณนี้ครับ ประมาณ ห้า มิลนะครับ สันมันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมี ห้า มิลบ้าง สี่จุดห้า มิลบ้าง ดูว่านี่คืองานแฮนด์เมดชัดๆเลยนะครับเนี่ย งานแฮนด์เมดจริงๆนะครับ อืม นะ เอามาดูส่วนของด้ามนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้ตาลนะครับ ด้ามไม้ตาล ตรงนี้เป็น ชั้นชั้นปลอกเขาเรียกว่าชั้นปลอกแล้วครับเลสกับทองเหลืองนะครับสองชั้นนะครับเพื่อว่าอะไรครับกันกันด้ามตรงนี้จะแตกนะครับเวลาเราใช้งานหนักๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวลังนะครับลังหรือกันกระแทกไว้ซับแรงกระแทกไว้นะครับ ใส่หมุดหนึ่งจุดนะครับ ด้ามสวยมาก มีที่ล็อกนะครับนี่ล็อกส้น ท้ายด้ามนี่ล็อกมือ สวยมากครับ ดูคลาสสิกนะครับเนี่ยดูคลาสสิกจริงๆ ที่คลาสสิกยิ่งกว่าคือฝักครับมาดูฝัก ฝักเป็นฝักไม้ตาลนะครับ แต่งปากฟอกไอปาก ปากฝักนะครับกับตัว ร้อยเข็มขัด นะครับเป็น ไม้พยูงนะครับ สวยงามมาก ย้ำหมุดเกือบทุกจุดเลยนะครับ ย้ำหมุด สวยงามมากๆนะครับ มามาดูเวลาใส่ฝักนะครับ เนี่ยครับโคตรสวยครับ แล้วถ้ามาฟังราคานี่จะตกใจครับตกใจเลย ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ย เทียบกับงานฝีมืองานสะสมโอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยมากนะครับ อ่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจทักทายมาได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ แปดร้อย บาท แต่ผมชอบตัวนี้ <laughs> อ่ะ ลองดูนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ใครชอบหรือถูกใจนะครับของงานช่างนะครับ ก็ซื้อกันได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แปดร้อย นะครับ ชอบเล่มไหนก็ทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ